ก็เป็นเด็กบ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดทางบ้านเนี่ยเกิดปัญหาก็คือที่บ้านน่ะล้มละลายบ้านจะโดนยืดรถจะโดนยึดหมดเลยแล้วคือแม่กับคุณยายเนี่ยก็มาบอกแล้วว่าเราอ่ะไม่สามารถจะเรียนต่อได้สวัสดีค่ะแป้งนะคะขวัญชนกทวนวิจิต เป็นประธานบริษัทวิงไว้พันธุเซียจำกัดและบริษัทวิงไว้แมนูเฟเจอรลิงจำกัดค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมอาหารแล้วก็สกินแคร์ค่ะก็คือส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวพม่าค่ะ คือชีวิตบ้งเกิดมาก็คือบ้านอ่เป็นเด็กบ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดค่ะอยู่ที่จังหวัดลบบุรีค่ะแล้วคือพอมันมีช่วงที่เราเข้ามาหาลาัยอะค่ะทางบ้านเนี่ยเกิดปัญหาก็คือที่บ้านน่ะล้มละลายไม่สามารถจะเรียนต่อได้เพราะว่าเขาไม่มีเงินส่งเรียน แต่ในการที่เราเหมือนโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะคะ่ะว่าคนเราเนี่ยโตมาเนี่ยจะประสบความสําเร็จต้องเรียนหนังสือให้จบอย่างเงี้ยคะ่ะก็เลยขอร้องแม่ว่าถ้าไม่มีเงินส่งเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรากู้กอยสอเรียนก็ได้เดี๋ยวเราหาเงินเรียนเองก็ได้ขอเรียนได้ไหมนะคะแม่ก็เลยยอมให้เราเรียน ทางบ้านเขาก็ไม่มีเงินนะคะบ้านก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทําทุกอย่างที่ทําได้เลยช่วงเย็นมาค่ะก็ไปเสิร์ฟโต๊ะจีนได้วันละร้อยก็ไปค่ะนอนดึกตลอดหรือว่าไปขายรองเท้าบนห้างเงนี้ค่ะได้วันละร้อยห้าสิบวันละร้อยก็ทําตลอดเลยเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะทําอะไรได้อีกก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ขายออนไลน์เลยก็คือเริ่มสั่งสินค้าทางอินเทอร์เน็ตนะคะด้วยเงินลงทุนจาก เงินกยศเลย1,600บาทจะมีเงินก็แค่ก้อนนี้ค่ะไปลงทุนซื้อสบู่ร้อยก้อนก็คือมาขายให้เพื่อนเลยขายก้อนละ50พอเราทํามาสักพักอะค่ะแล้วก็เรียนจบตอนนั้นะเราก็เริ่มคิดแล้วว่าเอยเราจะทํายังไงต่อนี้เราจะไปหางานประจำำําทําหรือว่าเราจะต่อจากธุรกิจนี้ดีค่ะ10ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเริ่มขายออนไลน์เนี่ยคือหยิบอะไรก็ขายได้ใครก็ซื้ออย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มทําตรงเนี้ยจริงจังเลย คำทางมาเนี่ยผิดถูกอะเรื่องระบบตัวแทนจําหน่ายทางออนไลน์หนูก็คิดเองหมดไม่มีโค้ดอะไรสอนเลยสมัยก่อนก็ทําด้วยตัวเองมาตลอดเลยครั้งหนึ่งเลยที่เราแบบจําขึ้นใจเราจะจดจําไปตลอดชีวิตเลยค่ะก็คือเป็นตอนนั้นเป็นโปรเจกต์เจลแอลกอฮอล์ช่วงโควิดรอบแรกเลยคือบริษัทเราเนี่ยขาดทุนไป30ล้าน ตัวแทนจาหน่ายหรือว่าลูกค้าเนี่ยออเดอร์มาได้ยังไง2ล้านชิ้นปรากฏว่าเราไม่สามารถผลิตได้ตามระยะเวลาคือหลังจากนั้นก็คือขาดทุนเลย30ล้านครับถามว่าตอนนั้นเครียดไหมคือหนูร้องไห้เลยคือเงิน30ล้านะนะเนาะหนูเดินเข้าไปในโรงงานนะคะภาพนั้นยังติดตาเลยโกดังใหญ่มาแล้วมีแบบทั้งขวดทั้งแพ็กเกจที่เป็นล้านชิ้นนะคะที่ลูกค้าแคนเซิลที่เราต้องรับผิดชอบว่าเราผลิตในตามระยะเวลาที่ลูกค้าจองไม่ทันนี่นะคะ่ะ ก็ยืนร้องไห้แล้วก็คิดว่าเอ้ยเนี่ยสิ่งที่เราทํามาหลายปีเนี่ยมันพังเพราะความไม่รอบคอบของตัวเราเองหรือมันเป็นสถานาการณ์ที่เราไม่สามารถคอนโทรลได้ความรู้สึกตอนนั้นนะตัวป้งเองอะคิดแล้วว่าเราเกิดมาเนี่ยเรามาจากศูนย์หนูเกิดมาเนี่ยคือหนูไม่ได้ของเงินพ่อแม่มาลงทุนเราเกิดมาเรามีเงินลงทุนจากเงินกู้กยศสหนูก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเงินที่เราลงไปอะคะ่ะเราเริ่มใหม่ได้ แบนของเราเนี่ยก็จะพัฒนาในเรื่องของเป็น ผู้ผลิตเองเพราะว่าตัวเ,เองเนี่ยคือชอบคิดค้นสูตรนะคะชอบอยู่กับทีมวิจัยตอนนี้เนี่ยเราก็มีโรงงานผลิตนะคะ2แห่งโรงงานแห่งที่3นะคะก็จะมีในส่วนของตัวเจลลี่เพิ่มขึ้นเป็นกัมมี่แล้วก็ตัวซอฟเจลเมต่อแล้วเวลาที่มันมีนะวัตกรรมใหม่เนี่ยเราจะตื่นเต้นมากเราจะชอบมากแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะให้ลูกค้าได้ลองอะไรใหม่ๆอะไรดีๆอย่างงี้คะ่ะเราก็เลยตัดสินใจที่ผลิตเองเลยในทุกๆอย่างคะ่ะ ปีนี้ก็ปีที่11เนาะที่ผ่านมาหนูก็บอกเลยว่าถ้าเราจะลงทุนเนี่ยเราต้องมองแล้วคุณภาพชีวิตของตัวแทนแล้วก็สิ่งสําคัญคือผลลัพธ์ของลูกค้าเราถึงลงทุนเนี่ยหลายร้อยล้านบาทนะคะเพื่อสร้างโรงงานผลิตของเราเองนะคะแล้วตอนนี้ก็คือขยายกําลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเริ่มทําธุรกิจนะคะเกี่ยวกับความงามนะคะไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์เฮลท์แคร์นะคะไม่อยากจะบอกเลยว่าธุรกิจเนี้ยเติบโตไปได้ไกลกว่านี้มากๆแน่นอนแต่สิ่งสําคัญเลยเวลาเราทําธุรกิจเนี้ยคือเราจะต้องตั้งใจแล้วก็โฟกัส